สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาค่ะตอนที่ สามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบห้า เนื้อหาสาระนะคะก็คือเปิดตอนที่ สามสิบสี่ ก็ยังอยู่ในฉากแม่กับลูกชายตระกูลหมิงนะคะ ดูแล้วเคร่งเครียดมากแม่ลูกคู่นี้ค่ะ ก็ปรากฏว่านะคะถึงแม้ว่าชื่อของหมิงชิงต้าผู้เป็นลูกชายเนี่ยจะถูกจดทะเบียนไว้ว่าเป็นหัวหน้าของตระกูลหมิงนะคะ แต่ว่าเจ้านายที่มีอำนาจที่แท้จริงของตระกูลหมิงก็คือเหล่าไทนะคะ หรือว่านางหมิงผู้เฒ่าที่เป็นแม่ของเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็หมิงชิงต้านะคะ คนนี้เชื่อฟังคำสั่งของเหล่าไทหมิงเป็นอย่างมากแล้วในตอนนี้นะคะ เขาก็รู้ตัวเองว่าเขาพลาดค่ะ ก็เลยต้องโดนลงโทษด้วยเข็มนะคะ เขาก็เอามาแทงที่นิ้วของเขาทีละนิ้วทีละนิ้วหากเขานั้นพูดหรือทำสิ่งใดไม่ระวังก็จะต้องลงโทษตัวเองด้วยสิ่งนี้นะคะ หมิงชิงต้าอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงค่ะ แล้วก็ให้คำสัญญาอย่างแข็งขันต่อหน้าท่านแม่ของเขานะคะ ว่าจะต้องหาคนน่ะมาเอ่อรับผิดให้ได้นะคะ ก็คือผู้ทรยศในครอบครัวที่สมรู้ร่วมคิดกับหลี่เฉิงเจ๋อโดยเร็วที่สุดค่ะ ก็คือมันต่อเนื่องมาจากไอ้ตอนที่ สามสิบสาม คือหลี่เฉิงเจ๋อนั้นใช้แผนนะคะ โดยการอ้างชื่อของตระกูลหมิงนี่แหละไปแจกเงินกับเหล่าผู้ลี้ภัยนะคะ ผู้ประสบภัยของเจียงเป่ยนะคะเอาไปจัดการกับฟ้านเสียนน่ะนะคะ นั่นแหละคนแก่ๆเหล่านั้นแหละนะคะ ก็คือเป็นผลงานของหลี่เฉิงเจ๋อค่ะ ทีนี้นะคะทางด้านของหมิงชิงต้าแล้วก็เหล่าไทนั้นพวกเขาไม่เต็มใจนะคะ ที่จะส่งมอบซานต้าเฟิงที่เขาดูแลอยู่มาหลายปีโอ้โห แล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับเขาขนาดนี้นะคะ พวกเขาก็เลยมีแผนของตัวเองเช่นเดียวกัน นั่นก็คือจะให้ฟ้านเสียนชนกับองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อค่ะ ให้พวกเขาสู้กันส่วนตระกูลหมิงนั้นก็จะเป็นตาอยู่คอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังคงคว้าซานต้าฟังเอาไว้ในมือของพวกเขาอย่างมั่นคงค่ะทีนี้ไอ้เข็มที่แทงเข้าไปในนิ้วของหมิงชิงต้าไอ้ที่ทีละนิ้วทีละนิ้วอ่ะมันมีเลือดหยดออกมามันก็มีรอยแดงๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่หมิงชิงต้าออกมาพบองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อเนี่ยหลี่เฉิงเจ๋อนั้นก็แบบฉลาดอะเนาะก็เห็นหมดก็เห็นนิ้วที่ชุ่มไปด้วยเลือดของหมิงชิงต้าค่ะองค์ชายรองก็เดาว่าไอ้ตัวของหมิงชิงต้าเองคงจะไม่ยอมใช้ตัวเองเป็นผู้ที่ต้องมารับผิดอะไรแบบนี้นะคะหมิงชิงต้านั้นก็บอกทางด้านของหลี่เฉิงเจ๋อว่าโอ้ยินดีมากๆเลย เขาเป็นตัวแทนของตระกูลหมิงที่จะตกลงร่วมมือกับหลี่เฉิงเจ๋อจัดการกับฟ้านเสียน แต่ว่าก่อนอื่นแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องหาญาติพี่น้องของเขาสักคนหนึ่งเอามาไว้คอยรับผิดชอบความผิดที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลี่เฉิงเจ๋อก็ย้ำกับหมิงชิงต้าว่าให้ทำทุกอย่างตามที่เขานั้นบอกเอาไว้แล้วก็อย่าให้เรื่องความเดือดร้อนทั้งหลายนั้นมาถึงเขาคืออย่าให้มาถึง หลี่เฉิงเจ๋อนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขานั้นออกหน้ามากไม่ได้ เขากังวลว่าจักรพรรดิชิ่งนะ จะรู้ว่าเขาแอบมาที่เจียงหนานค่ะ ดังนั้นเขานั้นจะรีบออกจากเจียงหนานไปก่อน แล้วก็จะให้เซียปีอันนั้นอยู่ที่เจียงหนานคอยเป็นผู้สนับสนุนหมิงชิงต้าอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นหลี่เฉิงเจ๋อก็เพ่นกลับไปเมืองหลวงทันทีนะคะก่อนออกเดินทางนะคะ หลี่เฉิงเจ๋อค่ะ ผู้ฉลาดนะคะ รู้ทุกเรื่องของพวกเราเนาะ ก็มองออกว่าหมิงชิงต้าไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริง ก็ยังถามหมิงชิงต้าเลยว่าต้องการจะให้เขานั้นฆ่าเหล่าไทหมิงไหม อะไรเงี้ย เจ้านั้นจะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าที่แท้จริงของตระกูลหมิงนะคะ แต่ว่าหมิงชิงต้าก็หน้าซีดเลยค่ะ เขาไม่สามารถจะทนต่อการแบบให้คนไปฆ่าแม่ของเขาได้นะคะ เอาผ่านไปหลี่เฉิงเจ๋อก็เลยไม่ฆ่านะคะ นี่ภาพตัดไปที่ผู้ลี้ภัยนะคะ หลายสิบคนในวัยหกสิบปลายๆค่ะ แก่แล้วนะคะ ก็มาที่เรือลำเล็ก เอ่อ ก็มาแบบเอามาด้วยเรือลำเล็ก แล้วก็มาหาฟ้านเสียนนั่นแหละค่ะ มาถึงก็อย่างที่ภาพเห็นในจอนะคะ ในตอนที่เราดูซีรีส์ก็คือเอาไม้พายมาตีข้างเรือของฟ้านเสียนนะคะ โป๊กโป๊กโป๊กค่ะ <laughs> เขาติดสินบนเขาจ้าง เขาจ้างให้มาทำลายเรือฟ้านเสียน แต่ว่าพวกเขาไม่มีแรงอ่ะ ก็ตีกันไปโป๊กโป๊กโป๊กนะคะฟ้านเสียนนั้นไม่เพียงแต่เพิกเฉยต่อการกระทำของเหล่าชายชราเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าฟ้านเสียนยังเชิญพวกเขาขึ้นเรือมามา มาดื่มชามารับประทานอาหารด้วยกันก่อนนะคะ หลังจากที่กินอาหารกันเสร็จแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาไปเออกลับบ้านสิ กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับบ้านจะเอาอาหารไปด้วยก็ได้นะ แต่ว่าผู้ลี้ภัยชายชราเหล่านั้นก็ไม่ยอมไปไหนนะคะ เพราะว่าเขากลับไปไม่ได้ค่ะ กลับไปก็จะต้องโดนพวกตระกูลหมิงนั้นตีอ่ะแบบทรมานฆ่าตายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งฟ้านเสียนนั้นก็ตามใจทุกๆคนค่ะ แล้วแต่เลยก็ปล่อยพวกเขาเคาะข้างเรืออยู่โป๊กโป๊กโป๊กนะคะ แล้วฟ้านเสียนเองก็มีความโมโหตระกูลหมิงด้วยนะคะ เพราะว่าตระกูลหมิงมีความโหดร้ายมากๆเลย เขาก็คุยกับพวกหวังชีเหนียน แล้วก็องค์ชายสาม รวมทั้งก็สัญญากับเหล่า คนแก่ๆเหล่านี้ด้วยนะคะ ว่าเขานั้นจะโค่นล้มตระกูลหมิงลงให้ได้อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาสัญญาว่านะคะจะปล่อยให้ผู้ประสบภัยที่เป็นเหยื่อเหล่านี้กลับไปยังบ้านเกิดของพวกเขาค่ะ ก็ทำให้เหล่าบรรดาปู่ๆลุงๆแก่ๆเหล่านี้ก็รู้สึกขอบคุณฟ้านเสียนเป็นอย่างมากเลยนะคะ และแล้วฟ้านเสียนของพวกเราค่ะ ก็มาถึงท่าเรือเมืองซูโจวอย่างเป็นทางการนะคะ ผู้พิพากษาเมืองซูโจวได้ยินว่าฟ้านเสียนนั้นโอ้โหได้รับของขวัญมากมายมาตลอดทางเลยค่ะ เขาก็เลยทำบ้างนะคะ นำเอาเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นในมณฑลใกล้เคียงด้วยก็มาพร้อมกับกล่องของขวัญค่ะ มาที่ท่าเรือเพื่อรอต้อนรับฟ้านเสียนหมิงชิงต้าเองก็มานะคะ ส่วนทางด้านของเหล่าไทหมิงอะค่ะ ก็นางหมิงผู้เฒ่านั้นก็นั่งรออยู่ในเกี้ยวก่อนนะคะ คือหมิงชิงต้านั้นต้องการจะมาทักทายฟ้านเสียนนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะ ก็มีเหล่าบัณฑิตด้วยบัณฑิตเจ้าหน้าที่ตัวเล็กตัวน้อยจากมณฑลต่างๆ ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีก็มากันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีบางคนเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของหนังสือของฟ้านเสียนด้วยนะคะ เพราะเขาก็มารอรับฟ้านเสียนต้องการจะพบกับมหากวีเอกเนี่ยแหละค่ะ ฟ้านเสียนเนี่ยแหละนะคะพอเรือจอดสนิทแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ ฟ้านเสียนก็นำนำขบวนมานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหลี่เฉิงผิงแล้วก็คนอื่นๆลงจากเรือมาค่ะ จากนั้นก็ยังมีการบันทึกของขวัญทั้งหมดนะคะ มีการแจ้งประกาศว่าเออตามทางเนี่ยได้ของขวัญมานะมีการโชว์ด้วยนะคะ แก้วแหวนเงินทองแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่มอบให้ระหว่างทางเนี่ยโดนจดชื่อแล้วก็รายการของของขวัญหมดแล้วนะ จะเอาไว้ใช้เป็นหลักฐานในการทุจริตของขุนนางเหล่านั้นค่ะทำให้เหล่าขุนนางนะคะที่มารอต้อนรับพร้อมกล่องของขวัญนั้นก็เอากล่องของขวัญซ่อนไว้ข้างหลังฟูบเลยค่ะหายเงียบไม่กล้าที่จะหยิบมันออกมามอบให้ฟ้านเสียนนะคะ หลังจากนั้นฟ้านเสียนก็ยังโชว์นะคะเป็นก้อนเงินเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่น ตำลึงที่เขานั้นนะคะนำมาจากเมืองหลวงด้วย แล้วก็เดี๋ยวบวกกับเหล่าบรรดาทรัพย์สมบัติเนาะทองคำเครื่องประดับอะไรต่างๆที่มีคนเอามาติดสินบนเขาเนี่ยแหละค่ะเขาจะมอบให้กับ ผู้ลี้ภัยทั้งหมดเลยนะคะให้ส่งผู้ลี้ภัยกลับเจียงเป่ยกลับบ้านค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมันจะต้องมีผู้เป็นตัวตั้งตัวตีดำเนินการเรื่องนี้ฟานเสียนต้องการคนที่คอยทำหน้าที่ส่งผู้ประสบภัยเหล่านี้กลับบ้านแต่ว่าฟานเสียนเองก็ไม่ได้มีความไว้ใจขุนนางสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ก็มีบัณฑิตคนหนึ่งเสนอตัวค่ะเขาบอกว่าเขานั้นแซ่ฉุยนะคะก็เป็นเลขาธิการเขตฟู่ฉวนค่ะเสนอตัวจะเป็นผู้ที่จะดำเนินการส่งเหยื่อผู้ประสบภัยกลับบ้านนะคะเขาบอกว่าเขานั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้พิพากษา เทศมณฑลหยางว่านลี่ค่ะหยางว่านลี่เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะเป็นหนึ่งในศิษย์ของฟ้านเสียนที่สอบผ่านนะคะซึ่งฟ้านเสียนเมื่อได้ยินว่าเอ้าเป็นคนของหยางว่านลี่เหรอเขาก็รู้สึกโล่งใจค่ะก็หยางว่านลี่ตอนนี้ได้มารับตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาเทศมณฑลแล้วนะคะทีนี้ทางด้านของฟ้านเสียนก็ขอให้คนนี้แหละเออเป็นผู้ที่จดรายการนะคะเพราะว่าคนที่นำของขวัญมาในวันนี้ก็คือจะไม่ได้อยู่ในรายการที่เป็นทุจริตแต่ว่าจะอยู่ในรายการที่เป็นผู้บริจาคสมทบทุนนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับบ้านที่เจียงเป่ยดังนั้นแล้วค่ะข้าราชการขุนนางทุกคนต้องนำกล่องของขวัญที่เตรียมมาวันนี้ออกมามอบให้ <laughs> ออกมามอบให้ทางตัวแทนนะคะของฟ้านเสียนนั้นจดบันทึกเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเอามาสมทบทุนนั่นเองนะคะพวกขุนนางทั้งหลายได้ยินก็ไม่มีทางเลือกอื่นค่ะนอกจากต้องทำตามที่ฟ้านเสียนบอกนะคะทุกคนก็แบบ ค่อยๆหยิบเอากล่องของขวัญของตัวเองที่เตรียมมานั้นค่อยๆออกมานะคะไม่อยากจะให้เท่าไหร่ถ้าบอกว่าเป็นการบริจาคนะคะทีนี้ฟ้านเสียนก็ปฏิเสธงานเลี้ยงต้อนรับทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขุนนางใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อค้าใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยคือปฏิเสธทั้งหมดแล้วก็บอกว่าเออกลับบ้านไปแยกย้ายกันไปไปทำงานทำการกันนะคะทีนี้ทางด้านของหมิงชิงต้าค่ะก็ได้มาคารวะฟ้านเสียนแล้วตอนแรกฟ้านเสียนก็จะไม่สนใจนึกว่าก็เป็นแบบคนทั่วไปนะคะแต่พอแนะนำตัวว่าหมิงชิงต้าอ้าวฟ้านเสียนก็รู้ว่าตระกูลหมิงนี่หว่าเขาก็เลยหยุดค่ะทีนี้หมิงชิงต้าก็เลยไปประคองนะคะท่านเหล่าไทมาจากนั้นก็คือทั้งคู่เนี่ยบอกว่ามาเริ่มต้นเลยนะคะเจอก็คุกเข่าเลยค่ะคุกเข่าทั้งคู่ต่อหน้าคนทั้งคนทั้งหมดน่ะที่ตอนนี้ยังไม่ได้แยกย้ายกันกลับไปดีนะคะเพราะว่าฟ้านเสียนเพิ่งจะเดินออกมาเองค่ะฟ้านเสียนก็ตกใจเอ้าระดับเหล่าไทตระกูลหมิงมาไอ้คุกเข่าคำนับเขาทำไมนะคะก็กลายเป็นว่าแบบคู่นี้รีบมาชิงสารภาพค่ะเออว่าทางด้านของตระกูลหมิงนั้นไม่ได้นะไม่ได้เป็นคนที่แบบจ่ายเงินให้คนนั้นไปรบกวนการเดินทางของฟ้านเสียนนะคะไม่ใช่เลยมีคนอ้างชื่อตระกูลหมิงแล้วทีนี้ทางของสองคนเนี้ยทางอของหมิงชิงต้าก็สัญญาว่าจะหาตัวบุคคลที่ออกคำสั่งแล้วก็ให้เงินผู้ประสบไปผู้ประสบภัยไปก่อกวนเรือของฟ้านเสียนหาให้เจอก่อนมืดนี้เลยนะคะจากนั้นค่ะทางด้านของฟ้านเสียนก็พาเหล่าบรรดาองค์ชายสามนะคะคณะน่ะไปทานอาหารเย็นกันค่ะแล้วก็ซือซานลี่นั้นก็มาด้วยนะคะเขาก็สงสัยว่าเหตุใดฟ้านเสียนจึงมอบงานบรรเทาทุกข์ให้กับเจ้าหน้าที่ของที่นี่ไปทำกันเองนะคะฟ้านเสียนก็บอกว่าเขาต้องการให้โอกาสเจ้าหน้าที่ได้แสดงฝีมือก็คือมันต้องมีเจ้าหน้าที่ดีๆอ่ะเขาก็ว่าประมาณนี้นะคะพวกเขานั้นจะต้องทำงานได้ดีอย่างแน่นอนต้องมีความไว้ใจนะคะทางด้านหวังชีเนียนนั้นโอ้โหค่ะนกรู้มาเคลียร์พื้นที่นะคะเอ่อได้ที่ดีๆด้วยโต๊ะอาหารอยู่ริมน้ำอีกต่างหากนะคะแล้วก็อยู่ริมแบบเห็นน้ำชัดๆนะคะแล้วก็สั่งอาหารไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะร้านอาหารนี้ถูกสร้างขึ้นใกล้ๆน้ำบรรยากาศดีมากค่ะฟานเสียนนั้นก็ยืนอยู่ที่บริเวณระเบียงชั้นบนแล้วก็สามารถบอกได้ทันทีว่าผู้ชายที่นั่งตกปลาอยู่ที่ริมแม่น้ำนั่นเป็นปรมาจารย์ระดับเก้านี่หว่ามารอเขาอยู่ <laughs> ฟานเสียนจำเขาได้ด้วยว่าเขาคืออิ่นจือรันนะคะเป็นศิษย์คนโตของซื่อกู่เจียนค่ะฟานเสียนก็บ่นว่าไม่น่าเลยตัวเขาไม่น่าสูญเสียวิทยายุทธนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้เจอคนระดับอินจือหลันเนี่ยเขาเองก็อยากจะประลองยุทธกับอินจือหลันสักหน่อยค่ะหวังชีเนียนได้ยินก็แนะนำเลยว่าฟ้านเสียนตอนนี้ท่านหนีไปดีกว่า หวังชีเนียนบอกให้ฟ้านเสียนหนีนะคะ ไม่งั้นเขาต้องตายอย่างแน่นอนค่ะ ในขณะเดียวกันนั้นนะคะ อินจือหลันก็โชว์ skill นะคะ พลังภายในของเขาไป เขาตกปลานะคะ ตกปลาแบบ แบบปรมาจารย์ตกอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเองนะคะ จากนั้นค่ะ หลังจากที่เขาได้ปลาจนจนพอใจแล้วเขากำลังจะเลิกตกปลาค่ะ โดยเขานั้นจะยกคันเบ็ดออกจากน้ำ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาจะมาฆ่าฟ้านเสียนนะคะ แต่ว่านะคะยกเบ็ดไม่ขึ้นเพราะไหถังตัวตัวของพวกเรานะคะ ก็ใช้ตะกร้าดอกไม้ค่ะแหม ใส่ชุดสีม่วงนะคะ แล้วก็แหมควงตะกร้าดอกไม้เข้ามา แล้วก็เอาดอกไม้ตะกร้านั่นนะไปทับกับไอ้ด้ามเบ็ดของท่านอินจือรันเอาไว้ แล้วก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กันนะคะ ทั้งคู่ประชันพลังภายในกันค่ะทีนี้พอประชันกันไปได้สักพักหนึ่งนะคะ น้ำเนี่ยไอ้ใต้น้ำมันก็มีคลื่นๆเขย่าเขย่าจากนั้นค่ะพลังมันระเบิดตุ้มขึ้นมานะคะ ก็คือคว่ำตะกร้าดอกไม้ของไหถังตัวตัวของพวกเราด้วยแบ็คแฮนด์นะคะ ของท่านอินจือหลันค่ะ จากนั้นพลังภายในของทั้งคู่ก็ทำให้เกิดตุ้มๆนะคะ ระเบิดแล้วก็คลื่นยักษ์ที่ซัดผิวน้ำจนเรือหาปลาที่จอดอยู่นะคะ ทอดสมออยู่แถวนั้นเกือบจะคว่ำล่มไปเลยค่ะ ท่านอินจือหลันนั้นต้องการจะฆ่าฟานเสียนแต่ว่าไหถังตัวตัวก็ไม่ยอมนะคะ ทั้งคู่ก็กำลังจะแบบอืมมาจะยังไงก็มาปะฉะดะยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่าทันทีที่วินจือหรันแบบว่าเพิ่งจะแบบเหมือนเหาะเหาะกระโดดหันมาอะไรอย่างเงี้ย ท่านเงาค่ะ โอ้โห ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ในน้ำตอนไหน กระโดดขึ้นมาจากน้ำนะคะ พัวพันกับวินจือหรัน แล้วก็ทั้งคู่ก็วาร์ปออกไปจากสายตาของคนในบริเวณตลาดนั่นเลยนะคะ ก็เปิดโอกาสให้ไหถังตัวตัวนั้นขึ้นไปหาฟ้านเสียนที่ชั้นบนไปนั่งทานอาหารเย็นอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ฉากนี้ตลกมากเพื่อนๆต้องไปดูเองค่ะ เพราะว่า เออไหถังตัวตัวตัวจริงมาใช่ไหมคะ พอหลี่เฉิงผิงแล้วก็ซือซานลี่รู้ว่า เอ้ย นี่คือเอ่อธิดาเทพเป่ยฉีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีข่าวกับฟ้านเสียนอยู่เป็นประจำใช่ไหมก็มีการแซวแหละ เพราะว่ารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดานะคะ ทีนี้ทางด้านของตัวขององค์ชายสามเองอ่ะคือคิดด้วยซ้ำว่าฟ้านเสียนนั้นแอบส่งจดหมายไปเชิญนางมาที่นี่ด้วยค่ะ ทีนี้ไหถังตัวตัวนะคะมาที่นี่นะคะเพื่อมอบไอ้คัมภีร์เทคนิคการฝึกนะคะเทียนอี้เต๋าให้แก่ฟ้านเสียนนั่นเองที่ซ่อนของนางก็โอ้โห ซ่อนไว้ด้านหลังบริเวณก้นสะโพกอะนะคะแหมท่าท่าล้วงคัมภีร์ออกมาของไหถังตัวตัวนี่ก็เย้ายวนมากนะคะ <laughs> ไปดูกันเองอะทีนี้นะคะก็เพื่อที่จะเอามาไอ้เนี่ยไอ้เทียนอี้เต๋าเนี่ยเอามาให้ฟ้านเสียนใช้ฟื้นฟูพลังภายในของเขานะคะ โดยไม่คาดคิดเลยค่ะท่านครูเหอนั้นยกให้เลยไอ้เทคนิคลับนี้คัมภีร์นี้ไม่ต้องส่งคืนไปนะคะ เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นของเย่ชิงเหมยท่านแม่ของฟ้านเสียนอยู่แล้วค่ะ ถือว่าคืนให้เจ้าของไปนะคะ ฉากนี้ก็ตลกมากๆไหถังกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าไปนั่งใกล้ๆนางเลยค่ะ หวังชีเนียนหลี่เฉิงผิงซือสานลี่นะคะ ก็มองฟ้านเสียนกับไหถังสลับกันไปสลับกันมาค่ะ เข้าสู่ตอนที่ สามสิบห้า นะคะ ก็เป็นตอนที่แบบยังอยู่ด้วยกันกันอยู่อยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ร้านอาหารนะคะ ก็ฟ้านเสียนก็ได้เรียนรู้นะคะ จากข้อมูลจากไหถังตัวตัวว่าวิถีแห่งจิตของเต๋านะแห่งเต๋าเนี่ยได้ได้เป็นอะไรที่ถูกทิ้งไว้โดยท่านแม่ของเขาคือเย่ชิงเหมย แล้วก็ท่านคูเหอนั้นตั้งใจที่จะคืนมันให้กับผู้ที่เป็นทายาทของเจ้าของเดิมนะคะ ทีนี้ไหถังตัวตัวก็เริ่มบทสนทนาค่ะ ก็ถามฟ้านเสียนว่าเป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้วชีวิตหลังการแต่งงานเป็นอย่างไร ฟ้านเสียนก็ตอบเบาๆว่าอืมดีเป็นเรื่องดีนะไหถังตัวตัวก็บอกว่าเออคำถามเนี่ยซือลีลี่น่ะฝากนางมาถาม พอชื่อของซือลีลี่ขึ้นมานะคะหลี่เฉิงผิงค่ะองค์ชายสามกับซือฉานลี่ก็มองหน้ากันยิ้มยิ้มแล้วก็เหล่ไปมองที่ฟ้านเสียนประมาณว่าโอ้โหฟ้านเสียนอาจารย์ของพวกเราเสน่ห์แรงเว้ยประมาณว่าใครอีกว่าซือลีลี่นะคะพวกเขานั้นคาดไม่ถึงเลยว่าฟ้านเสียนจะมีผู้หญิงอื่นอีกนอกเหนือจากไหถังตัวตัวอยู่ที่เป่ยฉีนะคะ <laughs> ฉากนี้ขำมากเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเองอะทีนี้ค่ะ ต่อมาฟ้านเสียนของพวกเราไปที่บ้านตระกูลหมิงนะคะเพื่อที่จะรอผลการสอบสวนค่ะว่าใครของตระกูลหมิงนั้นเป็นคนที่แบบไปจ้างคนไปแบบทำลายเรือของเขาอะนะคะทีนี้ค่ะก็ได้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุกเข่าอยู่เขาก็งงๆก็มองไปนะคะทางด้านของนางหมิงผู้เฒ่าก็แนะนำว่าเนี่ยเป็นลูกลูกเลี้ยงเออลูกเลี้ยงแล้วทางด้านของหมิงชิงต้าเองนะคะก็บอกว่าเนี่ยแหละคนเนี้ยเอ่อเป็นลูกเป็นบุตรบุญธรรมของของตระกูลหมิงแล้วก็เป็นผู้ที่แบบถูกระบุว่าเป็นคนทรยศเป็นผู้ที่ไปจ้างคนไปแบบรังควานนะคะรังควานฟ้านเสียนอะไรแบบนี้แหละค่ะลอบสังหารเลยอะเรียกได้ว่าใช้เงินส่วนตัวไปจ้างคนเพื่อไปรอบสังหารฟ้านเสียนนะคะแล้วมันก็บีบบังคับค่ะให้ฟ้านเสียนของพวกเรานั้นนะคะต้องฆ่าผู้ชายที่เป็นลูกเลี้ยงของตระกูลหมิงเนี่ยด้วยด้วยมือของฟ้านเสียนเองนะคะเพราะว่าฟ้านเสียนนั้นเหมือนกับเป็นตัวแทนของจักรพรรดิชิ่งเดินทางมาที่นี่เพราะฉะนั้นฟ้านเสียนนะฆ่าคนได้เองเลยคือลงโทษได้เองแต่ฟ้านเสียนของพวกเรานะคะรู้ว่าไม่ใช่แน่นอนอันนี้มันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีเด็กนะเด็กสี่คนอะมาวิ่งวิ่งแถวนี้นะคะซึ่งเด็กนั้นก็คือเป็นลูกนะคะเป็นลูกของผู้ชายที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นลูกเลี้ยงตระกูลหมิงเนี่ยแหละค่ะฟ้านเสียนนั้นนะคะรู้ทันค่ะก็รู้ว่าเหล่าไทแล้วก็หมิงชิงต้ากำลังแสดงละครกันอยู่แล้วก็จงใจที่จะโจมตีเขานะคะฟ้านเสียนก็จึงบอกให้ทางเหล่าไทนั้นส่งพวกเด็กๆซึ่งเป็นลูกของผู้ชายที่คุกเข่าอยู่เนี่ยออกไปก่อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวเขาจะทำการแบบสอบสวนผู้ชายคนนี้เองแบบจะค่อยๆสอบสวนไปอย่างช้าๆค่ะแต่ว่านะคะนางหมิงเนี่ยนางหมิงผู้เฒ่าก็เอ่ยขึ้นมาลอยๆประมาณว่าลูกเลี้ยงเนี่ยให้ลูกเลี้ยงของนางยอมรับ ผิดซะแล้วก็สัญญาว่าจะดูแลแล้วก็ปฏิบัติต่อลูกทั้งสี่ของอของลูกชายเลี้ยงคนนี้อย่างดีเลยนะคะเออเนี่ยทีนี้ค่ะทางด้านของฟ้านเสียนนั้นนะคะไม่ไม่ฆ่าแน่นอนคือเขาไม่เอาดาบไปฟันนะคะไอ้ลูกเลี้ยงของตระกูลหมิงแน่นอนเขานั้นต้องการจะพาตัวคนคนนี้ไปสอบสวนคือพาออกไปจากตระกูลหมิงค่ะแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะคือมันกลัวตระกูลหมิงมากเลยอะผู้ชายที่โดนจับมามาเป็นแพะรับบาปเนี่ยค่ะวิ่งเอาหัวเข้าไปชนกับเสานะคะแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยฟ้านเสียนโกรธจัดมากๆเลยนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าหมิงชิงต้าก็มากันฟ้านเสียนเอาไว้ไม่ให้เข้าไปช่วยไม่ให้เข้าไปห้ามผู้ชายคนนั้นเอาหัวไปชนเสาอะค่ะจนผู้ชายคนนั้นแบบหัวแตกเลือดกระเซ็นนะคะเปื้อนอาหารแล้วก็เปื้อนไปหมดอะทั่วบริเวณเลยนะคะโอ้โห ฉากนี้นะคะกดดันมากค่ะฟ้านเสียนโกรธจัดจนกัดฟันเลยนะคะไอ้หมิงชิงต้าแล้วก็ลูกน้องก็รีบนำร่างที่ไร้วิญญาณของเรียกได้ว่าพี่บุญธรรมของเขาออกไปจากที่นี่แล้วก็เอาไปกองไว้ที่ด้านหลังตระกูลหมิงค่ะซึ่งที่นั่นนะคะทำให้เราได้เห็นว่ามีศพกองอยู่เยอะแยะเลยซึ่งปรากฏว่านะคะเหล่านั้นน่ะเป็นชาวบ้านค่ะมีทั้งที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็กำลังมานอนรอความตายค่ะเพราะว่าชาวบ้านพวกนี้สิ้นหวังนะคะแล้วก็มาขอความคุ้มครองจากตระกูลหมิงแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็พูดเหมือนพร้อมๆกันเหมือนโดนสะกดจิตเลยแต่ก็ไม่ใช่หรอกคือพวกเขาบอกพวกเขาเต็มใจที่จะตายเพื่อตระกูลหมิงค่ะไอ้เจ้าชิงหมิงเอหมิงชิงต้ามันก็จุดธูปเนาะที่หน้าแท่นบูชาแล้วก็มีการพูดเหมือนกับเหมือนกับสัญญาว่าพวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะขอให้แน่ใจว่าตระกูลของพวกเจ้าเนี่ยจะมีอาหารมีเสื้อผ้าอย่างเพียงพอเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยู่เบื้องหลังเนาะคนคนที่อยู่ข้างหลังหมายถึงลูกเมียอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอเพียงพวกเจ้าทั้งหลายตายเพื่อตระกูลหมิงค่ะจากนั้นเหล้าพิษก็ถูกนำมาแจกนะคะให้ชาวบ้านพวกนั้นกินนะคะในชาวบ้านพวกนั้นพอดื่มเหล้าพิษเข้าไปแล้วก็ตายเกลี้ยงเลยพอตายเกลี้ยงแล้วนะคะหมิงชิงต้าก็บอกว่าให้ลำเลียงศพของพวกเขาออกไปนะคะจากนั้นค่ะหมิงชิงต้านั้นก็ถ่วงเวลาก่อนแอบมาพบกับเซียปี้อันนะคะเซียปี้อันก็งงประมาณว่าอ่ะฟ้านเสียนตายหรือยังก็รีบถามอะไรประมาณนี้ค่ะแต่หมิงชิงต้านั้นก็พูดไปเรื่องอื่นก่อนประมาณว่าเขาสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อหลี่เฉิงเจ๋อแล้วก็หลี่อินลุยตลอดไปเลยนะเซียปี้อันก็แบบว่างั้นเอาอย่างนี้ฟ้านเสียนจะต้องตายอย่างแน่นอนภายในสองวันที่จะถึงนี้คือให้เวลาอีกสองวันใช่ไหมหมิงชิงต้าก็จงใจแบบถ่วงเวลาก็ไม่ได้พูดรับปากอะไรนะคะท่าทางแปลกมากๆค่ะก็ดื่มชาเสียงดังซุบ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 มากเลยนะคะเซียปี้อันก็เอะละเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าความตั้งใจจริงของเจ้าหมิงชิงต้าต้องการจะทำอะไรกันแน่เพราะว่า ดื่มชาถ้วยแล้วถ้วยเล่านะคะก็สร้างความประหลาดใจให้กับเชียปี้อันเป็นอย่างมากค่ะจนกระทั่งเห็นประกายไฟนะคะมันแดงขึ้นจากที่ที่หนึ่งค่ะเพราะว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าหมิงชิงต้านั้นเปิดหน้าต่างไงคือรอรอเวลาให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นด้านนอกนะคะในขณะเดียวกันค่ะเกิดพร้อมๆกันเลยอีกห้องหนึ่งในตระกูลหมิงนี่แหละเหล่าไท่หมิงหรือว่านางหมิงผู้เฒ่านะคะจัดงานเลี้ยงให้กับฟ้านเสียนอาหารเต็มโต๊ะเลยแล้วก็นางก็บอกกับฟ้านเสียนว่าเต็มใจบริจาคเงิน สองแสน ตำลึงเพื่อจะบรรเทาภัยพิบัติทีนี้ทางด้านฟ้านเสียนก็ถามถึงซานต้าฟังแต่ว่านางหมิงผู้เฒ่าเนี่ยก็ย้ำนะคะย้ำแล้วย้ำอีกต่อหน้าฟ้านเสียนว่าซานต้าฟังนั้นเนี่ยได้ขายผลิตภัณฑ์สินค้าให้กับคลังภายในของหลี่อินลุ่ยมาโดยตลอดโดยที่พวกเขาคือพวกตระกูลหมิงเนี่ยประสบกับการสูญเสียทุกปีเลยอย่างมหาศาลขาดทุนสุดๆก็บ่งบอกว่าหลี่อินลุ่ยนั้นนะได้กำไรมหาศาลค่ะก็คือจะให้ทางฟ้านเสียนไปจัดการทางฝั่งหลี่อินลุ่ยเนาะแต่ว่านะคะนางหมิงดันมาปิดสร้อยตรงนี้นะคะว่านางหมิงผู้เฒ่าเนี่ยสัญญาว่าจะมอบซานซานต้าฟังให้กับคลังภายในภายใต้การดูแลของใต้ใต้เท้าฟ้านน้อยเนี่ยสินค้าทุกอย่างนั้นจะส่งมอบให้และแน่นอนว่าตระกูลหมิงเองก็เต็มใจที่ยังจะต้องเป็นตัวแทนที่จะมีสิทธิ์นะคะด้านการจัดการของซานต้าฟังเนี่ยทำงานร่วมกับฟ้านเสียนต่อไปค่ะนี่ฟ้านเสียนนะคะก็เลยย้อนนางหมิงผู้เฒ่าไปว่าเอ้าก็ในเมื่อท่านบอกข้าเองว่าซานต้าฟังทำตระกูลหมิงนั้นขาดทุนย่อยยับมาโดยตลอดทุกปีเหตุใดตระกูลหมิงจึงยังต้องการจะเก็บปัญหานี้เอาไว้อีกเล่าก็มอบให้รัฐดำเนินการจะดีกว่าไม่ต้องมารับความเสี่ยงนะคะนางหมิงผู้เฒ่าก็อึ้งไปแล้วก็รีบค่ะรีบอ้างว่าอ๋อตระกูลหมิงยินดีขาดทุนไม่เป็นไรทำเพื่อแคว้นตาชิงและราชวงศ์ไม่มีปัญหาเลยนะคะจากนั้นค่ะทั้งที่ห้องของเซียปี้อันนะคะแล้วก็ที่ห้องของฟ้านเสียนที่พูดคุยกับนางหมิงผู้เฒ่าอยู่ต่างก็มองเห็นไอ้ไฟไหม้โกดังเก็บของของซานต้าฟังนะคะหมิงชิงต้านั้นก็แกล้งรีบวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องของเซียปี้อันตรงเข้าไปรายงานฟ้านเสียนในอีกห้องหนึ่งว่าไฟไหม้โกดังเก็บของแล้วไฟไหม้หมดแล้วนะคะก็เป่าประกาศเสียงดังมากฟ้านเสียนมองทั้งคู่ด้วยความอดทนอดกลั้นค่ะเพราะรู้ว่าเป็นการแสดงนะคะแล้วก็เป็นฝีมือของทั้งคู่แน่นอนแต่ค่ะแต่ว่าที่เขาถูกเชิญมางานเลี้ยงในคืนนี้นะคะจากนางหมิงผู้เฒ่าก็เพียงแค่ว่าต้องการจะให้เขานั้นเป็นพยานรู้เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนนะคะออกไปไหนเลยไม่ได้มีส่วนในการไฟไหม้ของโกดังของซานต้าฟังเลยค่ะฟ้านเสียนกลับมาอย่างที่พักนะคะฟ้านเสียนนั้นพักอยู่ในหอเป่าเยี่ยสาขาเจียงหนานนะคะฟ้านเสียนหงุดหงิดมากๆค่ะเพราะเขานั้นก็ตั้งใจจะไปเยี่ยมชมสินค้าในโกดังของซานต้าฟังอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ไอ้โกดังด้านไฟไหม้วอดวายกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมดหวังชีเหนียนนั้นก็ยังรายงานอีกด้วยเพราะว่าเขานั้น ลอบไปสืบจากที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ามีการแบบฆ่าคนปิดปากเยอะแยะไปหมดเลย แล้วศพถูกเผานะคะ หลังจากที่ตายไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ฟานเสียนสงสัยว่าไอ้โกดังนั้นถูกทำให้มันว่างเปล่ามาโดยตลอดอยู่แล้ว โดยตระกูลหมิงนะคะ ดังนั้นพอเขาต้องการจะไปตรวจดูสินค้าแล้วมันคือทางตระกูลหมิงก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นก็เลยจงใจจุดไฟให้มันมอดไหม้ไปเพื่อปกปิดข้อเท็จจริงทีนี้มันก็มีฉากที่แบบเอ่อองค์ชายสามนะคะ หลี่เฉิงผิงนั้นมีความรู้สึกหงุดหงิดมากแบบถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วก็จับตระกูลหมิงมาลงโทษเลยสิอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีการเถียงกันในเรื่องของหลักฐานไม่มี ทางด้านของสื่อฉานลี่เองก็แบบเออเขาก็ตะโกนใส่หน้า คือทะเลาะกันกับองค์ชายสามเช่นเดียวกันว่าเขาเข้าใจความรู้สึกเลย เพราะว่าเมืองที่เขาจากมาเมืองซือเจียนั้นก็โดนเผาคนตายทั้งเมืองแต่ก็ยังทำอะไรกับผู้ที่เผาไม่ได้เลย เพราะมันไม่มีหลักฐานไง เขานั่นแหละเป็นผู้ที่ที่รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยทำให้องค์ชายสามก็สงบสติอารมณ์ของตัวเองได้ เพราะว่าบางเรื่องมันไม่สามารถจะใช้อำนาจได้นั่นเองนะคะ ฟานเสียนนั้นก็ต้องเข้ามาพูดจาปลอบโยนนะคะ ความรู้สึกของซือฉานลี่ลูกศิษย์ของเขาค่ะ แล้วก็ตามคาดนะคะ ตามที่แบบกลุ่มของฟานเสียนกับหวังชีเหนียนนั้นได้คิดเอาไว้เลยค่ะ ก็คือทางด้านของหมิงชิงต้านั้นนะคะ เขานั้นต้องการจะรอจนกว่าฟานเสียนจะเดินทางกลับเมืองหลวงไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะนำนะคะ สินค้าทั้งหลายเนี่ยที่มันมีอยู่ใน ซานต้าต้าฟังของเขาเนี่ยรวมทั้งคนงานที่ทำงานอยู่นะคะ ทั้งหมดกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ตอนนี้เอาไปซ่อนหมดเลยค่ะ หมิงชิงต้าจะไม่ยอมให้ซานต้าฟังนั้นหลุดมือจากตระกูลหมิงไปนะคะ เพราะว่าซานต้าฟังนั้นเป็นมรดกมากๆ อันอุดมสมบูรณ์ของทั้งงานฝีมือนะคะ มีโรงงานหลายอย่างที่อยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตแก้ว โรงงานผลิตน้ำตาล โรงงานทอผ้าฝ้าย มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกว่าผลิตพวกอาวุธอะไรเงี้ยก็มีนะคะ ซึ่งตัวของฟ้านเสียนนะคะ คือภาพมันตัดสลับไปสลับมานะคะ เหมือนทุกคนรู้ทันกันหมดอะไรแบบเนี้ย ภาพตัดกลับมาที่ฟ้านเสียน ฟ้านเสียนเองเขาต้องการจะส่งต่อไอ้เทคโนโลยีการทำแบบเนี้ย การผลิตเหล่านี้ไปให้กับคนทั่วใต้ล่าได้รู้ว่าทำอย่างไร ทุกคนจะได้แบบมีความสามารถนะคะ นี่ทางด้านของหลี่เฉิงผิงก็แนะนำบอกว่าเออท่านอาจารย์ฟ้านเสียนเนาะให้รายงานต่อจักรพรรดิชิ่งดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก่อนที่ฟ้านเสียนจะตอบว่ารายงานหรือไม่รายงานดีเนี่ยภาพมันตัดจบตอนที่ สามสิบห้า ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ก็ <laughs> สำหรับมัน สามสิบห้า แล้วเนาะนี่ก็เดาตอน สามสิบหก ได้เลยว่ายังไงยังไงมันก็ยังต้องอยู่ที่เจียงหนานนะคะ จบที่เจียงหนานนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเนื้อหาสาระของตอนที่ สามสิบหก มันคืออะไรนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ